ลาดแล้วพลาดเลย ถ้าคุณเป็นสายบุฟเฟ่ต์นะครับ 3 วันเท่านั้น เสาร์อาทิตย์จันทร์นี้นะครับ หมดแล้วหมดเลยบุฟเฟ่599 เพิ่มเงินเพียง 99 บาท กินแบบนี้ไม่อั้นที่ Aroi sushi ต้องลองนะครับ แนะนำไปเลยเมนูแรกนะครับ oyster ญี่ปุ่นนะครับ ทรงเครื่องแบบนี้หรือจะกินซาซิมิ เมนูที่ 1 oyster ทรงเครื่อง เมนูที่ 2 เติมแบบไม่อั้นคานิมิโซะราคาแพงๆ แถมในบุฟเฟ่599 บวก 99 บาท เติมไม่อั้น เมนูที่ 3 นะครับ วากิว ออสเตรเลียนะครับ เป็นเกาเหลาสิงโต จะกินเท่าไหร่ก็ได้ หอมนุ่ม ชาบูชาบู วากิว หรือจะเป็นหมูนะครับ ต้องรีบมานะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นี้เท่านั้นครับผม และนี่คือเนื้อวากิว หอมหอม burn เข้าไปเลย นุ่มละลายในปาก เอามา burn แบบนี้นะครับ จะกินเท่าไหร่ก็ได้ ให้รีบมาเลยครับ เสาร์อาทิตย์จันทร์นี้หมดเขตนะครับ จ่ายแล้วจบครบทุกอย่าง 747 บาทที่ Aroi sushi ทูทองหล่อ ถนนเพชรบุรี ปากซอยเพชรบุรี 40 ติดถนนใหญ่อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลกรุงเทพ มีเวลาแวะมาเลยครับ โปรโมชั่นหมดแล้วหมดเลย ถ้าคุณคือสายบุฟเฟ่ต์ห้ามพลาดเด็ดขาด